สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ พอดีทราบข่าวมาอาจารย์พระอาจารย์อยากให้เอาปลั๊กปลั๊กแล้วก็สวิตช์ไฟเนาะอาจารย์เนาะออกจากเสาเพราะว่าช่างจะก่อจะก่ออิฐตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้พอดีติดติดปลั๊กสวิตช์ตรงนี้ก็เลยมารื้อออกนี่ครับ
ทำสองชั้น
อ่ามารื้อออกชั้นล่างนี่อาจารย์เช่นยังครับนี่
แต่ล่างเอาประตูเอายังว่างก็ได้หรือเขายังนอน
เก็บของเก็บยังอะเนาะ
เออเอาเขาจะนอนเล่นก็ได้พักผ่อนเนาะ
แม่นโอ้ได้การเลยอาจารย์ได้การ
ก็ของไว้
ได้การเลยครับแบบนี้ถ้าแบบนี้นะผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
ประตูไปเลี้ยงไว้เอาของสอดสอดไว้ในตู้เอาเก็บเป็นระเบียบ
ย่านว่าอาจารย์อยากเฮ็ดเป็นโล่งๆอะนะคืออันเทียงหน้านี่นะ
มันถ้าลงมันก็เกิดมันลมมันหยังมาไอ้คนมันคนมันมากวนเฮาได้ป่ะล่ะมันมานอนลิ้นคือคือเครื่องของเล่นมันเลย
อืม ครับมันก็เฮาสิได้เก็บของได้ประโยชน์ใช้สอยเนาะพื้นที่และมันก็สิได้ยึดโครงนำเนาะ
อืมยึด
แต่โครงมันโอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมเบิ่งอ่ะ
แต่คนก็สิบ่ได้มามั่วนำเฮา
แม่นครับนะครับนี่ก็เป็นกุฏิใหม่ของพระอาจารย์นะครับซึ่งก็เหลือแค่สีเนาะ
สี
อ่าส่วนไฟนี่
ไฟ ไฟใกล้สิแล้วล่ะ
น่าจะสองสามวันนี่แหละครับจะมา
แต่จะทำราวนี่ราวราวราวเหล็กราวเหล็กราวเหล็ก
ราวเหล็กนี่บ่ครับ
ราวเหล็ก ราวเหล็ก
อืม
เท่าเท่าเท่าราวก็จะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วก็ทราบก็ทราบแล้วก็เสร็จแล้วก็ทาสีเออบันไดบันไดอีกยังบ่หลายดอก
ก็ อ๋อครับ บันไดถ้าเอาถ้าบ่มีก็จังอันนั้นจังเว้ากันเดี๋ยวผมมีเด็กน้อยนะอยู่ถ้าบ่มีคนเฮ็ดนะ
อืม
ภายในให้แล้วภายในมื้อเดียว
อืม
อันนี้นะ
เชื่อมเชื่อมเหล็กนะเฮ็ดคือราวเหล็กราวเหล็กนี่ใส่เหล็กนะ
ครับ
เป็นราวของมันเลยมันจะยึดแน่นกว่าลูกกงลูกติ่งเฮา
อืม ซั่นก็ให้ทัดถ้าทัดมันมาเฮ็ดก็ให้มันให้มันเฮ็ดไป
อืม
ถ้ามันบ่ว่างก็แล้วจังพิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะ
อืม
ฝ้าเพดานพวกติดโคมฟงโคมไฟเรียบร้อยแล้วครับนะครับเหลือแต่อ่าสายเมนจะดึงมาจากนู้นครับ
แล้วก็เสาไฟ
เสาไฟจากนู่นครับนะนะนะ
จุดหลักๆ
อืมนะนะเสาต้นนั้นก็น่าน่าจะได้เอาออกนะครับอาจารย์หนึ่ง
เสาเด้อ
เสาต้นนั่นเลยล่ะ
โอ้ออกแล้วมันสิล้มแล้ว
มันหักแล้วนะ
หักแล้วเนาะ
อันตรายอันยันนั่น
อันตรายอันตรายเนาะสายไฟขาดเนาะ
อ่าแม่น
ต้องทุบทิ่มแล้วเฮ็ดเฮ็ดลักใหม่เนาะให้มันแข็งแรงเนาะ
ต้องซื้อต้องเบิ่งเอาเหล็กนี่แหละมาใส่
นะ
เชื่อมเชื่อมเชื่อมแล้วก็อันนั้น
ทำให้แข็งแรงกว่าเก่า
แม่น
เอียงเลยเนี่ย
หนึ่งสอง
ดึงสายไฟล
สองต้นนะ ต้นน่ะต้นหนึ่ง นะครับนะมาเบิ่ง บรรยากาศ ด้านล่างครับ จะมีไร่นา สวนมันสวนกล้วยนะครับของชาวบ้านบ้านกุนบุญนะครับ บรรยากาศโอ้สุดยอด อ่าสร้างมาละ สร้างมาแล้วสร้างมาแล้ว ก็มาดูรอบบริเวณนี้นะครับ ถมดินนี่ก็ ยังเป็นนั่น นี่ครับ สูงนะครับ สามร้อยรถนะครับทั้งหมดนะ ข้างล่างนี่ก็จะ พระอาจารย์บอกคิดกันก่อกันทำเป็นห้อง ห้อง ช่างเริ่มมาแล้วครับ ห้องน้ำนี่ก็ยังไม่แน่นะครับอาจจะได้ทำใหม่หรือจะ เป็นใดก็ค่อยว่ากันทีหลังเทื่อนึง ส่วนห้องน้ำห้องครัวข้างล่างนะครับก็เรียบร้อยกับ ปูกระเบื้องกระเบื้องเรียบร้อยแล้วครับ มีรอใช้สอยนะครับ การใช้งาน นี่นะครับคือสะพานบุญจากอัน เอฟ ซี สายบุญกับ พี โอ ดี ไอ วาย ของ ทุกๆท่าน ส่ง ปัจจัยมาซอย ซอยงาน ครับ เตรียมตัวทำงานแล้ว ก็ เดี๋ยวก็ รออีก สักพักนะครับ สามสี่ วันจะอัปเดตให้ ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าความเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็ไม่ได้ขึ้นมาประมาณเกือบสองอาทิตย์ละ จากมือแล้วเนี่ยครับทางใต้นี่
ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว
ว่าอาทิตย์กว่าๆกันแล้วเนาะ
ก็เริ่มหมู่บ้านได้ครับ
เริ่มเมื่อวานนี่ห้วยได้หลายได้ได้หลายแล้วนี่ ก็ขึ้นไปส้นเลยเด้อบล็อกนั่นเด้อ บล็อกเรืองนะนะบ่เป็นหยังดอก ไฟยังบ่มี ส่วนสายไอ้ก็ปลดให้เรียบร้อยแล้ว มีหยัง ท่อมันก็ ก่อเบี้ยงออกเอาได้อีหรอ ติดอยู่บ่ท่อนะ
แต่ผมโพสก็ได้ครับผมย่าน
ท่อจะจะปลดมันได้ท่อนะก็ขึ้นไปส้นเลยท่อนะ
แล้วพอพอก่อริมนี้ปุ๊บแล้วเขาเขาโพสปุ๊บแล้ว เอาสาดแล้วเขาจะเลือดไปใส่ผนังก็ได้ก็ได้
ตัวไหน
พอสาดแล้วมันก็มันก็สิบเซนเนาะ
อืมบ่
สิบเซน
ก็ขึ้นไปส้นท่อเลยแล้วก็
สาดทับเลย
สาบอมเลย
อ๋อได้ครับ
สบายเลย
ได้ได้ได้
ไฟบ่มีบ่ต้องห่วง
โอเคครับ
อีกสองสามมื้อไอ้แล้วงานแต่พุ่นไอ้จังสิมา เก็บงานให้ ชาวบ้าน เพจสวนให้สวนมันแล้วนะครับนะ โอ้เร็วมือเดียวนี่เร็ว ก็ผู้เดียวบ่
ผู้เดียวมาสองผมเมีย
อืมอันนี้อันนี้ได้ผู้ซอยบ่นี่
ครับมาตามปูนซอยบัด
เออตามปูนบ่ลูกน้อง
ผมเมียเอาหลานปะ
อืมเอาเอาเอา ก็ เนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดต อ่า กุฏิหลังใหม่ของพระอาจารย์นะครับให้ได้ดูพอ แก้หายคิดถึงนะครับ บ่ได้ไปใส่ เพียงแต่ว่าติดงาน แต่เที่ยวมาอยู่ตลอดอยู่แต่ สองอาทิตย์แล้วบ่ได้มาเปลี่ยนแปลงไปหลายขนาด ตั้งแต่ ดิน ตรงนี้แล้วก็ทางหลัง จ้า นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ